โอ้เชียเอ้ยเออ เอ้ย ลิงเพิ่งตื่น เออเออลิงเพิ่งตื่น เออ เออเอออะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย ในคืนนี้ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ผมมีอะไรอยากให้คุณดู ได้อาได้เห็นกับตา และนี่คือราชาของโลกใบนี้สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ผมอยากให้คุณได้เห็นคอง ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ โอ้เป็นไปไม่ได้ นั่นมันเป็นไปไม่ได้นั่น ลิงยักษ์ เอ้ย อาสตาเอ้ยไอเอาออกไป เฮ้ย ช่วยด้วย โอ้ my god help me ลิงหลุดเจอกูโอ้พระเจ้าโอ๊ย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 ยิงทำไมยิงทำไมเก็บไว้ก่อน help me โอ๊ยเอาเฮ้ยรถรถรถ เอารถไปด้วยไม่รู้ไปทำไม เฮ้ยนี่ไงเอามาทำอย่างนี้โอเคแจ๋วเอาไปด้วยไปด้วย ทำอะไรอีกเปล่า ไงตามไปต่อ อือพังเออพังไปพังไป เอามาเผื่อ โอเคเอา ไปด้วยเออ ไปต่อไปต่อ โอเค ข้างหน้า ใช่ไหม นั่นมันเออป่าใส่แม่งเลยพังไปเลยพังแม่งเข้าไป ช่วยด้วยใครจะช่วยมึงไปแล้วหนี ฮึบ ฮึบโอเคแจ๋วฮึบไปต่อครับ ยาวๆอ่ะ โอเคมันกำลังวางกำลังจัดการแล้วแหละ
We have to cordon off the neighborhood.
โอเคเจอกูแล้วเอ๊ะเดี๋ยวรถ ไปไหนวันนี้อ้าว
Look out!
ดูนั่น มันอยู่ทางนั้น
He'll destroy everything!
ยิงมันเลยจัดการมัน
We need backup!
เอ้ยโอ้เหี้ยยิงกูอีก
Evacuate the whole neighborhood!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอื
We have to stop him!
มยิงกูทำไม กูทำอะไรหาย น่าจะเหมือนใน พี เอส พี เดี๋ยวเอารถมาดิเฮ้ยอะแล้วกูเอ้ยชิเชียหลบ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 เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเล็ง เล็งก่อนเล็งก่อน เอาไม่เล็งให้กูด้วยเฮ้
Full force! He'll destroy everything in his way!
มันอยู่โอเค
He's going towards the Empire State Building!
เจอ ตบ ลงไป เกะกะ
Block his way!
ไปต่อครับ ฮึบโดด อ้าวโอเคได้อยู่ได้อยู่ อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้โอเคอีกอันหนึ่งลง ตบไปเด อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เฮ้ยโดดไม่ยิงกูไม่เอ้ยไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วหลบหลบหลบเอา ขึ้นมาแล้วตบแม่งเลยเจอกู จะได้เคลียร์ทางง่ายๆหน่อย โอเคยก เฮ้บ แม่งยกง่ายกว่าในหินในเกาะตะเกาไอแลนด์ปะเนี่ย โอ้โห ผมไม่ต้องท่ายิงก็ได้ทั้งของพัง พังออกไปเฮ้ แจ๋ว
He's going towards the Empire State Building.
เฮ้ย เอาเหรอ หลบ
Block his way!
หลบ โอ๊ยเชี่ย โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เอาต่อ มันมาอีกแล้วยิงเอาอ่ะโอเคโอเคขอโทษขอโทษไปก็ได้ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเจ็บเจ็บ เออ พักแป๊บเรื่อยๆก่อนฮึบ ฮึบ อย่าไม่รู้ทำทำไมเออไปต่อ จ้าเอ๋เฮ้ยเชี่ยไม่เอาแล้ว ต่อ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 ยิงกูยิงกูไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยิงมัน เจอมาแล้ว ฆ่ามันโอ้โหเชี่ย โอ้แมงล้อมเราไว้แล้ว
Shoot him down!
ยิงมาดิโน่หยุดอะไรวะ คอง อ้าว หยุดยิง เชี่ยแอนแอนมาช่วยเราแต่แอนก็ยังไม่เปลี่ยนชุดนะแอนยังอยู่ชุดเดิมอยู่เลย ไปมาเจอน้องสาวกลับบ้านกับพี่ แล้วก็มองตากัน ขึ้นไปด้วยเลยไปทำไม ไปทำไม แอนไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อบ้างเหรอวะ ไป ขึ้นขึ้นตึก ตามหนัง อ่ะแล้วกูโดดลงมาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอเค ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ย นั่นละ ขึ้นดิเออ หรือว่าที่มันขึ้นตึกตามหนังเพราะ บ้านมันอยู่สูง บ้านมันอยู่บนเกาะเนาะ มันก็เลยเอออาจจะ ขึ้นไปที่สูงเพราะคิดว่าเป็นบ้านมันหรือเปล่า ตามเรื่องเลย ขึ้นตึก ขึ้นตึกสูง ขึ้นไปหาที่อยู่ หรือขึ้นไปหาที่ตายก็ไม่รู้ โอเค ฮึบขึ้นมาแล้ว ยังไงสิ ไปอีกทางเหรอ โอเค มาอีกทางหนึ่ง แล้ว โดดไปโอเค เอานึกว่าโดดไปอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาอีกทางเอาขึ้นข้างบน โอเคเข้าใจได้โอเค ก็คือมึงจะขึ้นยอดสูงสุดแล้วแหละของเออใช่ไหม อ่ะแล้วแอนอ่ะ แอนอยู่ที่มือ อุ๊ยโอ้โหแม่งบินรอกูแล้วยิงกูแน่นอนจังหวะนี้ เราเห็นมันแล้ว โอ้โห หลบ อุ๊ยโดน คว้ามา เจอ คว้ามาแล้วแล้วอุ๊ยแม่งยิงกูเชียตบอุ๊ยเจ็บอ้าโอ้ปวดหลังปวดหลังปวดหลังโอ้ยเฉยเอ้ย เดี๋ยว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  มาดิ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 โอ้ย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 โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะเออต่อยแม่งเลยโอ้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 ยอ้า อ๋อเจ็บหลังเจ็บหลังโอ้ยโอ้ยเจ็บหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโดนแย่โอ้ย โดนแย่แล้วครับโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่า แอน พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว อู้ ตกลงพื้นเรียบร้อย ยังไง ร้อยแล้วฝูง people ข้างล่างก็ได้เห็นกับ สิ่งยักษ์ใหญ่นี้เป็นครั้งสุดท้าย
Move along, folks.
เอ่อถอยไปไหนครับ เอ่อนี่เป็น
Show's over. The airplane's got him.
ที่ของ เจ้าหน้าที่ครับ
It wasn't the airplanes.
ดูนี่สิ
It was beauty killed the beast.
เจ้าสาวฆ่าเอ่อ เจ้าสาวผู้พิชิต ผู้พิชิตใจ ตัดเอ่ออสูร แล้วจากนั้นก็ จบเรียบร้อยตามหนังของเดี้ยง โอเคก็คงจบจริงๆแล้วแหละครับไม่มีอะไรต่อ แต่ จำได้ว่ามันมีฉากเอ่อมันมีตอนจบอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมหามาให้นะ แต่เป็นฟุตเทจของชาวบ้านเขานะ โอเคจบจริงแล้วโอเค โอเคครับจากที่คนเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ
A little bonus.
ฉากที่ ฉากจบอีกแบบหนึ่ง นะแต่ผมเอามาจากช่องคนนี้นะก็คือ เราต้องเล่นเป็น คองเลยแหละจากจากบนตึกกันแหละแล้วก็ทำให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเล่นเกมให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทุกอย่างครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
After you take down as many airplanes, the spotlights come on.
ก็คือเรา เอ่ออยู่ให้รอดสักพักหนึ่งแล้วจะมีเนี่ยเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินเนี่ยคนขับคือแจ็คเว้ย
This is where it changes.
ไอ้ แล้วแจ็คก็ ใช้
So now we're Jack and Engel
ขับเครื่องบิน มา ทำลายสปอต ไลท์ครับ
flying a plane with a machine gun. We need to take out those spotlights,
เนี่ยแหละทำลายสปอตไลท์ทำลายเครื่องบิน
as well as take down any planes
จากที่ว่าเราจะได้เห็นค องตกลงไปอยู่ที่พื้นก็ไม่ใช่
that we see and come across.
จะเห็นอีกแบบหนึ่ง โอเคอันนี้ก็ ขับเครื่องบินมาช่วยคองอืม
We need to do this quickly in order to save Kong.
โอเค พอผ่านแล้วก็จะ คองก็คือจะไม่ตกมาตายแต่
Your fire on the planes.
แต่เหมือนจะจะวางยาสลบคองแล้วก็ เอาคอง
Kong climbs down the building.
ขึ้นเรือกลับไปที่เกาะนะ โอ้ นี่
And the ship takes him back to Skull Island.
แล้วก็ไปฉากบินเครื่องบินมานี้ โอ้ โอเค อ่าผู้โดยสารผู้โดยสารสองคนข้างหลังได้เป็นจอห์น
A much better ending.
น่าจะเป็นแจ็ค แจ็คกับแอนสองคนนี่เราก็จะเห็นคองอยู่ที่บ้าน นะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือฉากจบแบบดี แต่ที่เราเล่นก็ จะเรียกว่าดีก็ได้ไหมก็มันมันเป็นฉากจบตามหนังนะก็ ไม่รู้สินะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองแต่ผมคงไม่กลับไปเล่นให้ดูนะก็ดูจากคลิปนี้เอา โอเคครับ ไม่มีอะไรละก็ ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไม่ว่าจะเป็นอะไร เอาวันนี้ก็สวัสดีครับ
And this completes King Kong one hundred percent. With everything done. Hope you enjoyed.